มา เรียบร้อยครับ ตุ๊ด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 ไหลเรื่อยๆเลยไหลเรื่อยๆเลย มาแล้วครับเมกา
คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อสร้างความบันเทิงและความสนุกสนานเพียงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนายุยงส่งเสริมให้นำไปทำตามหรือทำการเลียนแบบแต่อย่างใด และคอนเทนต์นี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป
กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผม กลับมาพบกับกระผมหมีมึนกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมสล็อตของค่าย PG ที่ชื่อว่า Fortune OX หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อของวัวทองนะครับ และวันนี้เราก็มาพร้อมกับทุนเบาๆที่ 500 บาท โดยที่ผมจะเริ่มจาก bet ครั้งละ 30 นะครับ มาดูกันครับว่าจะรุ่งหรือจะร่วง ว่าแล้วก็จิ้มแล้วนะครับ จึกเข้าให้ ไปกันเลย let's go หมุนแรก 15 บาท ไปกันต่อครับ ไปต่อเรื่อยๆเลย อ้าว ไงงั้นน่ะ หายาวๆเลย ตุ๊ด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 ทองนะครับทองทองทองมาไหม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  เฮ้ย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  เฮ้ยอีกอีกอีกมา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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย มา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 ลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้นเอ้ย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 คูณ10คูณ10เอ้ยมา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 เฮ้ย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 มา เรียบร้อยครับ ตุ๊ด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 ไหลเรื่อยๆเลยไหลเรื่อยๆเลย มาแล้วครับเมกาเรียบร้อยกับที่ซูเปอร์เมกาวิน ตุยเย่2007เย่ได้กำไรแล้วแม้เจอแบบนี้เข้าไปรู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาทันทีดูทรงแล้วมันได้เร็วแปลกๆแฮะ แต่ไม่เป็นไรเราบวก bet เพิ่มเข้าไปรุ่งหรือร่วงไม่เกี่ยวครับตอนนี้เราเอามันอย่างเดียว ไปครับไป เฮ้ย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  จะทำให้เสียวเด็ มาครับต่อต่อต่อ
六六六
มามามา ขอแบบเมื่อกี้อีกรอบ เฮ้ยมาเหมือนทรงเมื่อกี้เลยฮะ มีลุ้นป่ะเนี่ยมีลุ้นป่ะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เหตุการณ์คุ้นๆเว้ย จะมาอีกไหมมาอีกหรือเปล่า
赞。
เดี๋ยว
666。
ดูทรงแล้วผมว่าจะไม่มาวะเฮ้ย แต่ช่างหัวมันตอนนี้เราหมุนเอามันครับเฮ้ย
财旺盛。
500เลยเหรอ มาแบบไม่ให้สู้ไม่เสียงซะด้วย ไปต่อไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเฮ้ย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 โอ้ย
太秀了。
แหมเล่นเอาเสียวนะเมื่อกี้ อู้ เชโด ดอกนี้รอเป็นพันครับ ไปต่อไปต่อ รู้สึกเหมือนจะเข้ามือ ไป ไปเอก ไปไปไป ไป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  คุ้นๆอีกแล้วเหตุการณ์คุ้นๆอีกแล้ว มีต่อไหมเนี่ย เอ้ย แน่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 
牛气冲天！
เอ้ย เรียบร้อยครับ เอ้ย ต้องมาแล้วต้องมาแล้ว เฮ้ย มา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  เฮ้ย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  เฮ้ย อุ้ยอุ้ยทองด้วยมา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  เฮ้ย มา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  เฮ้ย โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่มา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 อุ้ย เค แตกกระจุยครับ โอ้ย 4,500 เรียบร้อย
Oh my god! Wow!
โอ้ย เอาเรื่องอยู่ มาแบบให้ลุ้นเยอะจริงๆรอบนี้แค่พอดีกว่า ได้ตังค์กินนมแล้ววันนี้เรามีทุนแค่500นะครับและตอนนี้เงินทั้งหมดของเราจะอยู่ที่ 7,200 เรียกว่ากำไรดีเลยแหละหมุนแป๊บๆก็ได้กำไรไป 6,000 กว่าซะละผมว่าถ้าเล่นรอบหน้าผมคงโดนไถคืนแน่ๆเพราะฉะนั้นวันนี้หมีมึนขอพอก่อนนะครับเหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหมีมึนนะครับผมสำหรับวันนี้หมีมึนขอลาแค่นี้นะครับ และครั้งหน้าเราจะเจอกันในเกมอะไรอย่าลืมติดตามกันต่อไปนะครับผม วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับ